สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รายการมวยช่องเจ็ดสีวันนี้ก็จะเป็นมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศ น้ำหนักคู่นี้ก็ร้อยเอ็ดปอนด์นะครับร้อยหนึ่งปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรเดินดงววันทวีพบกับทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด น้ำหนักร้อยหกปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นร้อยสิบสองปอนด์ ช่องเจ็ดสีนะครับของเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน กับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับคู่นี้เคยขึ้นป้าย จะต่อยชิงแชมป์กันแล้วนะครับแต่ว่าวันนั้นเพชรบ้านไร่เนี่ยแจ้งถอนนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นสมิงดำชอจรบุญพบกับทางด้านหนึ่งอุบลชอโชคบัญชา หรือเจ้าหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับแฟนคลับอย่าลืมนะครับ แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน แอท พี เค สองสี่ การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแฟนคลับไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าอาจารย์ คำว่า แอท พี เค สองสี่ เข้าไปสมัครยังไงต้องพิมพ์แบบไหนบ้างนะครับ แฟนคลับก็ไปกดลิงก์นะครับผมแปะ ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ภาษาเขาเรียกว่าลิงก์แต่ว่าก็จะเป็นตรงข้อความนะครับกดเข้าไปตรงภาษาอังกฤษหรือปุ่มตรงไหนก็ได้นะครับกดเข้าไปมันก็จะขึ้นรายละเอียด เป็น ช่องแรกก็เป็นผู้แนะนำนะครับเป็นรหัสผู้แนะนำเป็นรายละเอียดอะไรต่างๆท่านก็กรอกเข้าไปช่องแรกตรงผู้แนะนำเนี่ย ที่เป็นลิงก์ที่ผมแปะไว้ในใต้คลิปนี้นะไม่ต้องไปลงอะไรเลยนะครับก็เว้นไปเลย ผ่านไปส่วนข้อมูลข้อหนึ่งก็ไปกรอกนะครับกรอก หากท่านติดขัดตรงไหนหรือสงสัยอะไรก็สอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับแล้วก็เบอร์เบอร์โทรผมเนี่ยสามารถ บันทึกเข้าไปแล้วก็จะขึ้นเบอร์ไลน์นะครับแฟนคลับที่ต้องการจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักมาได้เลย แจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับผมก็จะเชิญเข้านะครับยินดี รับพี่รับน้องเข้าสู่ครอบครัวของอพรมเมืองดอกบัวนะครับเวลานี้ก็มีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับ ที่นั่นก็จะมี ข้อมูลดีๆฝากแฟนคลับ ฟรีนะครับไลน์กลุ่มไลน์ผมนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ข้อมูลอาจจะไม่เท่ามืออาชีพเขานะครับไม่เท่ากลุ่มที่ท่านเสียเงินเสียทองเข้าไปนะครับที่นี่ฟรี แต่ว่าอาจจะมีข้อมูลดีๆสู้เขาได้นะครับ สองสามอาทิตย์แล้วก็สองสามอาทิตย์ก่อนแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็น่าจะผ่านฉลุยนะครับทีมงานก็บวกกันทุกคนนำเงินนำทองกลับบ้านนะครับ ผมแนะนำมาตลอดแฟนคลับเข้าไปสมัครแล้วอยากดูราคาเรทนะครับเข้าไปได้เลย สมัครฟรีครับไม่ต้องเสียค่าเปิด user นะครับไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นสมัครเปิด user เสียค่าเปิด user ก็มี อยากรู้ราคาเรทอยากฟังราคาเรทต้องเสียเงินเข้าไปฟังกดเข้าไปฟังเสียเงินเข้าไปสมัครฟังที่นี่ฟรีนะครับ ท่านอยากดูราคาเรทอยากรู้ราคาเรทเนี่ยเข้าไปได้เลย วันใดเวลาไหนเข้าไปดูได้เลยนะครับราคาเรทเปิด ที่นี่คือของจริง เรทบางท่านอยู่ในกลุ่มเขาส่งมาให้ดูก็ดูไปดูไปนะครับ อาจจะเป็นของจริงอาจจะเป็นของปลอมไม่มีใครรู้ แต่ว่าราคาเรทที่นี่ท่านดูด้วยได้ตนได้ด้วยตนเอง ของแท้นะครับ สามารถจิ้มแทงได้ด้วย ผมถึงบอกว่าเป็นของแท้และท่านเนี่ยได้เห็นด้วยตนเองนะครับเห็นด้วยตนเองไม่มีใครโกหกท่านได้นะครับ เขามาหลอกเขามาจริงคนไหนส่งมาเรารู้หมด หลอกเราไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งราคาช่วงพักยกนะครับมวยชกมาชกเสร็จหมดยกนี้ใครเป็นต่อเท่าไหร่ถึงไหนแล้วท่านก็จะเห็นเองหมดนะครับ ท่านจะได้รู้ราคาว่าแดงต่อเท่านั้นเท่านี้ท่านรู้เองหมด ผมอยากให้แฟนคลับเข้าไปศึกษานะครับเอาสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เนี่ย ไปเป็นเครื่องมือนะครับไปเป็นหนทาง แล้วท่านก็ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราต่อไปได้นะครับ การหาข้อมูลการฟัง ความการชกน้ำหนักต่างๆ ฟังจากวิเคราะห์วิจารณ์จากหลายท่านส่วนราคาเรทบรรยากาศต่างๆเราดูจากที่ตรงนี้ได้นะครับฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงิน ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับนะครับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ มาดูมวยชอบก่อนนะครับคู่แรกนั้นมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนกับทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศ น้ำหนักคู่นี้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับมนแคนเนี่ยอายุสิบห้าปีตัวนี้ประเภทแรมโบ้นะครับประเภทมนุษย์หิน เดินเตะขาต่อยหมัดรุนแรง แต่ช่วงโควิดก็หยุดไปพอสมควรกลับมาต่อยสองไฟต์ ก็เรียกความกลับมาแต่ว่า ยังไม่ดุดันยังไม่โหดเหมือนตอนเป็นเด็กนะครับช่วงนี้ปรับหนักขึ้นมาร้อยปอนด์ส่วนลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเป็นน้องชายของเจ้าเมืองลาวเกียรติธงยศ มาจากสปป.ลาวนะครับนักชกบ้านพี่เมืองน้อง ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติธงยศนครพนมนะครับ ตัวนี้เก๋าเกมนะครับต่อยมานาน ประเภทเด็กดองนะครับสูงไม่ถึงร้อยหกสิบนะครับอายุยี่สิบปีแล้วยังต่อยร้อยปอนด์อยู่นะครับร้อยปอนด์ร้อยเอ็ดปอนด์ การผ่านมวยมาดูดีกว่านะครับ แกร่งแต่ว่าความเป็นมวยการออกอาวุธ ดุดัน แต่ว่าการป้องกันตัว ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนหัวใจลูกหนักลูกแรง ความขยันความสู้ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับมนแคนเนี่ยตอนเป็นเด็กนี่เก่ง พอปล่อยหนักขึ้นมาแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งเนี่ยยังไม่แกร่งเท่าเดิม เจอกับลาวสตาร์เกียรติธงยศซึ่งหนักแรงแต่ว่าการป้องกันตัวยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผมยังมองว่ากระดูกการผ่านมวย ร่างกายของลาวสตาร์ดูดีกว่า วันนี้ ถ้าเป็นรองหน้ารอง ถ้าเป็นต่อหน้าติดตามนะครับเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบังทุน ในคู่นี้ใจเกินร้อยครับเป็นเกินร้อยทั้งคู่ มีโอกาสลุ้นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ ผมชอบไปที่ลาวสตาร์เกียรติธงยศ คู่ที่สองนะครับเพชรเดินดงววันทวีนะครับกับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ เจ้าเพชรเดินดงก็ซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับเข่าในเหนียวหนึบ ลูกจับเนี่ยศอกฟันได้เร็วนะครับฟันได้แรง ของปุ๊บฟันปั๊บของปุ๊บฟันปั๊บครับหลักเหลี่ยมดีเข่าในแข็งแกร่งนะครับการผ่านมวยเริ่มดีนะครับส่วนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเนี่ย ซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ที่ผ่านมา สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับกระดูกการผ่านมวยใกล้เคียงกัน ผมยังชอบไปที่เพชรเดินดงววันทวีนะครับหน้าเสือทีมงานผู้จัดเข่าในแข็งกันหมัดหนักสองคมคู่นี้ไม่ห่างนะครับ แต่ผมก็ยังชอบไปที่หน้าเสือทีมงานผู้จัดนะครับคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีวันนี้เจอกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับจากอุบล ตัวนี้ฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับทัพทิมทองเคยชนะมานะครับเคยต่อยกันมาเพชรบ้านไร่เนี่ยเป็นต่อ ถึงสามหนึ่งห้าหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าพลิกพ่ายทัพทิมทองขาดลอยท้ายๆมวยคู่นี้ทัพทิมทองมีโอกาสได้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ไฟก่อนขึ้นป้ายเนี่ยเพชรบ้านไร่ น่าจะติดโควิดนะครับติดโควิดก็แจ้งถอนไป วันนั้นทัพทิมทองก็ท้อนะครับซ้อมอยู่กับสจเล็กเมืองนนท์ เอ็กซ์สอดำเนินนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลาย วันนี้มาเจอกันเพชรบ้านไร่เนี่ย พิษโควิด ที่เพิ่งหายเนี่ยผมว่าระบบการหายใจ ระบบข้างในเนี่ยน่าจะยังไม่เต็มร้อยนะครับน่าจะยังไม่เต็มร้อย ส่วนทัพทิมทองก็ร่างกายกลับมาเข้าที่ อาวุธหลากหลายกว่าเคยชนะมาแต่วันนี้ก็เสียเปรียบรูปร่าง ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับวันนี้ไม่ห่างราคาก็ไม่ห่างแต่ผมให้เป็นทีเด็ดในรายการนะครับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ คู่เอกของรายการนะครับสมิงดำชจรบุญนะครับวันนี้เจอกับหนึ่งอุบล ชอโชคบัญชาหรือเจ้าหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ปกติสมิงดำนะ ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับ ถ้ามองดูจริงๆเนี่ย หนึ่งอุบลก็ ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณนี้ ดูบนเผินเนี่ยเหมือนสมิงดำเนี่ยเก่งเล็ก หนึ่งอุบลนี่เก่งใหญ่ถูกไหมครับวันนี้เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ สมิงดำสองสามไฟหลังเนี่ย ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น ส่วนหนึ่งอุบลนี่ฟอร์มสดนะครับ มาดูกันจริงๆนะครับ อย่างเก่งเล็กเจ้าสมิงดำเนี่ยซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเค หนักแรงทุกลูกครับหมัดหนักศอกคมเข่าในแข็งแกร่ง เคยเป็นมวยฟอร์มสดเกือบสิบไฟนี่ไม่แพ้ใครนะครับ ช่วงหลังมาเจอ รณชัยเจอพวกคมเพชรเนี่ย ก็พ่ายไปนะครับพ่ายไปพ่ายไปเพราะอะไรครับน้ำหนัก ต่อร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สมิงดำโตขึ้นมาเยอะนะครับรูปร่างใหญ่ขึ้นเยอะ ทำน้ำหนักแทบไม่ไหวนะครับอ่อนแรงแรงปลายไม่ดี วันนี้ความหนักมาร้อยสามสิบ ทีนี้มาดูทางด้านหนึ่งอุบลนะครับหนึ่งอุบลสิทธิเชษฐ์บุญธรรม ปกติต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าวันนี้ก็ปล่อยร้อยสามสิบเปรียบเสมือนเก่งใหญ่ แต่ไม่ใช่นะครับ น้ำหนักร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นน้ำหนักเต็มนะครับปล่อยสามสิบเท่ากับปล่อยขึ้นมา แต่ว่าสมิงดำเนี่ยน้ำหนักเต็มเขานะครับ ตอนนี้เขาบีบวันนี้ปล่อยมาจริงๆเนี่ยร้อยสามสิบเป็นน้ำหนักที่ดีด้วยนะครับส่วนหนึ่งอุบลเนี่ยปกติต่อยร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย เหมือนเก่งใหญ่ แต่ที่ไหนได้น้ำหนักนี้ต่อยตลอดนะครับวันนี้ปล่อยมาร้อยสามสิบผมมองว่าเสียเปรียบนะครับเรื่องน้ำหนักเสียเปรียบ แล้วตัวที่ชนะตัวที่หนึ่งบนชนะมาเนี่ย มีแต่มวยแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งแต่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กคู่ชกแต่ละตัวเนี่ยตัวเล็ก เกรดมวยระดับมวยเนี่ยไม่ถึงสมิงดำนะครับ วันนี้ฟอร์มสดก็จริงต่อยร้อยสามสิบปอนด์โอ้ ผมมองว่าสมิงดำชอจรบุญแพ้ยากครับวันนี้ ให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับมวยมีแพ้มีชนะได้ แต่ว่าผมมองว่าสมิงดำเนี่ยแพ้ยาก ยิ่งหน้าเสือของเสี่ยแขกที่นี่ไม่เป็นรองอยู่แล้ว อาจจะมีท่านสจ.ต้งประจีน มีทีมงานเขาชุดใหญ่เนี่ยมาช่วยหนุนช่วยดันราคา แพ้ยากครับไม่เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับ สมิงดำชอจรบุญนะครับวันนี้ มาดูมวยรักมาชอบอีกครั้งนะครับคู่แรกชอบไปที่ลาวสตาร์เกียรติธงยศ กระดูกแข็งแกร่งร่างกายดีชกอยู่สม่ำเสมอ วันนี้ประเภท เดินด้วยกันชนด้วยกันไม่มีตานะครับมวยคู่นี้เตะขาต่อยหนักแรงทุกคู่มวยสไตล์คล้ายๆกัน แต่ว่าลาวสตาร์ต่อยสม่ำเสมอกว่ากระดูกดีกว่า ผมมองว่าน่าผ่านได้นะครับ คู่ที่สองผมชอบไปที่เพชรเดินดงวรทวี ตรงหน้าเสือทีมงานผู้จัด เจอกับเพชรฤทธิ์ แชมป์รุ่นร้อยห้าปอนด์ของช่องเจ็ดสีไม่ห่างนะครับแต่ผมก็ยังชอบไปที่หน้าเสือของเพชรเดินดง คู่ที่สามครับชิงแชมป์ผมชอบไปที่ผู้ท้าชิงครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ ผมมองว่าผมมองว่าวันนี้น่าจะ นำแชมป์กลับเมืองอุบลได้นะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับเก่งเล็กจริงไหม นะครับเป็นเก่งใหญ่ไปแล้วนะครับสมิงดำ วันนี้ดูดีๆเนี่ยได้เปรียบน้ำหนัก ได้เปรียบกระดูกมวยได้เปรียบการผ่านมวยวันนี้น่าจะเกิดได้นะครับให้เป็นทีเด็ดในรายการนะครับสมิงดำชอจรบุญอยู่กับเสี่ยแขกพีเคนะครับ สองตัวกลับบ้านวันนี้ไม่ไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ และก็สมิงดำชอจรบุญนะครับ รายการมวยน้ำหนักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แฟนคลับที่เข้ามาฟังก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้รับทราบข่าวสารต่างๆที่ผมจะ ได้นำมา เล่าสู่แฟนคลับฟังนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีราคาเรทเสริมมาด้วยนะครับแฟนคลับที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ บันทึกเบอร์โทรผมแล้วก็ทักไปนะครับบอกว่าประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ ผมก็จะเชิญเข้านะครับท้ายนี้ก็เป็น แอท พี เค สองสี่ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำมาตลอดแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีตลอดรายการนำสิ่งดีๆจากตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ